สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ รายการสัตวแพทย์อาสาจส100ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะมาคุยกันนะคะ ถึงเรื่องของการบำบัดทดแทนไตในสัตว์เลี้ยงค่ะนะคะ ฟังดูชื่ออาจจะค่อนข้างเป็นทางการ แต่ว่ามีคำว่าไตนะคะ เกี่ยวกับไตของสัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ว่านี่จะเป็นประเภทไหนบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันนะคะ กับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายสัตวแพทย์สหัสชัยตั้งตรงทรัพย์ค่ะ ซึ่งอาจารย์เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายมาตรฐาน และคุณภาพสถานศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผม
ค่ะเรียนเกริ่นไปว่าเรื่องของการบำบัดทดแทนไตในสัตว์เลี้ยง ชื่ออาจจะดูเป็นทางการนะคะ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านที่น่าจะเข้าใจกันนะคะ วิธีการนี้เนี่ยคือวิธีการรักษาแบบอะไรอะคะ
ก็คือการรักษาที่เราจะใช้ วิธีการที่มาทำงานทดแทนไตนะครับ คือปกติเนี่ยไตเขาทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียในการที่สมดุลกรดด่างเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีภาวะที่ไตเขาไม่สามารถทำงานได้ก็เรียกว่าไตวายนะครับ ก็เราก็อาจต้องมีวิธีการที่จะมาทำงานทดแทนเขานะครับ ในปกติก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
ใช้เครื่องฟอกเลือดนะครับ ฟอกเลือดจะเป็น อุปกรณ์เป็นตัว เครื่องมือสำหรับในการฟอกเลือดนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการ เขาเรียกว่าล้างไตผ่านทางช่องท้องนะครับ ก็คือจะเอาน้ำยาล้างไตนะครับ น้ำยาล้างใส่เข้าไปในช่องท้อง เพื่อให้เขาดึงของเสียออกมา แล้วก็ปล่อย
ค่ะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็คือน้องหมากับน้องแมวนะคะอาจารย์ที่จะใช้วิธีการรักษา ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าการฟอกไตการล้างไตอันนี้พอจะได้ไหมคะถ้าเปรียบกับคน
ได้ครับ
อ๋อ
ได้ครับได้
คือการฟอกไตนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการรักษานะคะที่น้องหมาน้องแมวนั้นมีอาการเนี่ยคือวิธีการรักษามีกี่วิธีแล้วก็ขั้นตอนการรักษาเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
คือในณตอนนี้ครับก็คือเราพูดถึงเรื่องของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนาะก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้เครื่องมืออันหนึ่งนะครับที่เราจะเอาเลือดออกมาจากตัวสัตว์นะครับแล้วก็ผ่านตัวกรองนะครับตัวกรองเลือดนะครับแล้วก็เอากลับคืนเข้าตัวสุนัขอย่างยกตัวอย่างในรูปนี้ก็เป็นสุนัขเนาะ
ค่ะ
ตัวกรองเลือดเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนตัว
ค่ะ
หลอดกาแฟเล็กๆนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือดผ่านนะครับถ้าดูจากรูปก็คือเขาจะไม่ยอมให้เลือดไม่ยอมให้โปรตีนออกมา จากตัวของ ตัวกรองนะครับก็จะมีแต่ของ
ค่ะ
พวก เกลือแร่พวกแร่ธาตุแล้วพวกของเสียที่ค้างอยู่เช่นพวกยูเรียอะไรพวกนี้ครับ ก็จะทำหน้าที่เอากรองของเสียออกมานะครับสำหรับ
อืม
ขั้นตอนนะครับขั้นตอนในการที่ทำการฟอกเลือดนะครับก็จะเราต้องใช้ตัวของเข็มนะครับเรียกว่าตัวของ เส้นฟอกเลือดนะครับใส่เข้าไปที่ หลอดเลือดดำ
ค่ะ
นะครับที่คอของสุนัขนะครับแล้ว
อืม
ก็จะมีตัวของชุดสายส่งที่เอาเลือดออกมาจากตัวสุนัขเนี่ยเข้าไปในตัวกรองนะครับส่วนของ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวสาย อีกชุดหนึ่งต่อจากตัวน้ำยาฟอกตัวกรองนะครับเข้าไปในตัวสุนัข
ค่ะ
นะครับส่วนของเครื่องเนี่ยเครื่องก็จะมีอยู่2แบบก็คือตัวที่เป็นแบบเป็นครั้งคราวก็คืออย่างที่ ในคนก็จะเป็นลักษณะที่ว่าทำ วันละ 4-6 ชั่วโมงนะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะครั้งนะครับตรงนี้ก็จะมีการผลิตน้ำยาใส่เข้าไปในตัวกรองเลือดนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็จะเป็นอีกเครื่องอีกแบบหนึ่งที่มีน้ำยาผลิตแบบสำเร็จรูปมาโดยที่เครื่องเขาก็ไม่ได้ต้องใช้ ไม่ต้องผลิตเอง
อืม ค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องไตเทียม
นะ
นะครับ
ไตเทียมค่ะ
ส่วนอีกวิธีหนึ่งครับอีกวิธีหนึ่งที่เป็นผ่านทางช่องท้องนะครับก็คือจะเป็นเราเตรียมน้ำยานะครับเตรียมน้ำยาสำหรับ ล้างไตเนี่ยใส่เข้าไปในช่องท้องแล้วก็ทิ้งไว้ให้มีการแลกเปลี่ยนของเสียนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีทำเป็นรอบๆนะครับอย่าง 3-4 รอบต่อวัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคเนาะว่า
ค่ะ
มันมีความของเสียที่ค้างไว้เยอะแค่ไหนครับเอา
อืม
ใส่เข้าไปในช่องท้องทิ้งไว้อย่างยกตัวอย่างทิ้งไว้ชั่วโมงนึงเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยลงมาในถุงเก็บนะครับแล้วเราก็ทำเวียนอย่างเงี้ยซ้ำขึ้นกับว่าเราจะทำวันละ 3-4 ครั้งหรือว่าทำวันละครั้งก็พอขึ้นอยู่กับ ระดับความรุนแรงซึ่งอย่างคนเองเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องอัตโนมัติเนาะที่อย่างเขาอาจจะ
อืม ค่ะ
ต่อกับ สายที่ต่อเข้าช่องท้องตัวเองเนี่ยกลางคืนแล้วเขาเปิดเครื่องแล้วเขาก็นอนหลับตอนเช้ามาก็มีการฟอก
ค่ะ
ตัวของ
อืม
ไตไปเรียบร้อยซึ่งของในสัตว์เองเราก็มีการพัฒนาในส่วนของใช้เครื่องอัตโนมัติมาใช้
ค่ะ
ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ในการรักษาตรงนี้คือต้องทำให้น้องสลบไปหรือเปล่าคะดิฉันไม่มั่นใจ
ไม่จำเป็นต้องสลบครับ
ค่ะ
ในการที่ทำ ทั้งเรื่องของฟอกเลือดเนาะครับทั้งเรื่องของฟอกเลือดทั้งเรื่องของล้างผ่านหน้า ผ่านช่องท้องเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องให้น้องสลบหรือหลับตลอดเวลาที่ทำนะครับ แต่ว่าตอนที่เราจะใส่เส้นฟอกเลือดเนี่ยอันนี้ต้องมีการวางยาเพื่อจะใส่เพราะมันจะมี
ค่ะ อ๋อ
กระบวนการที่เจ็บนิดนึงแล้วก็เขาอาจจะดิ้นระหว่างทำก็จะไม่ปลอดภัย
อาจารย์คะเมื่อไหร่ที่ น้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องมีการฟอกไตอะคะ
ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเขามีปัญหาเรื่องของ ไตมีปัญหาที่ไม่สามารถจะทำงานได้เหมือนปกติมีภาวะไตวายเฉียบพลันนะครับที่โดยปกติเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการรักษาแบบ ทางอายุรกรรมพยายามให้สารน้ำหรือการรักษาเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีภาวะที่ไม่ตอบสนองกับการรักษาที่เราให้ไปหรือมีพวกของเสียคั่งอย่างรุนแรงนะครับอาจจะเกินค่าปกติไป5เท่า10เท่าเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพวกโพแทสเซียมคั่งมีภาวะน้ำเกินหรือว่ามีน้ำท่วมปอดนะครับอาจจะมีภาวะตัวบวมร่วมด้วยนะครับ แล้วก็อีกมีภาวะเรื่องของกรดด่างไม่สมดุลมีภาวะเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรงแล้วก็มีเรื่องของไม่มีปัสสาวะเลยอันนี้คือหมายว่าไตแทบจะเป็นศูนย์นะครับตรงนี้ก็ต้องรีบทำการฟอกไตโดยใช้เครื่องนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็ อีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าสุนัขหรือว่าแมวตัวนั้นเนี่ยครับจำเป็นต้องผ่าตัด ด่วนแล้วยังมีค่าไตที่สูงนะครับการใช้ เครื่องฟอกเลือดเนี่ยครับก็จะช่วยให้ค่าไตเนี่ยลดลงมาอย่างรวดเร็วพร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดอันนั้นให้ทันท่วงทีนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องฟอกไตครับ สำหรับข้อดีอีกอันหนึ่งของเครื่องไตเทียมนะครับนอกจากที่เราจะใช้ฟอกเลือด กำจัดของเสียแล้วก็ปรับพวกกรดด่างแล้วก็เราสามารถจะกำจัดสารพิษได้นะครับในเบื้องต้นถ้ามีการใช้เครื่องฟอกธรรมดาเนี่ยครับสารพิษหรือว่ายาที่เรา มีปัญหาในของสัตว์เลี้ยงได้บ่อยนะครับก็จะเป็นพวกยาอะเซตามิโนเฟนหรือพารานะครับพวกกลุ่มแอสไพรินหรือว่า ในกลุ่มพวกคาเฟอีน ไอ้พวกนี้เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยสุนัขเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่กินไม่ได้แล้วเขาก็อาจจะกินเกินเข้าไป
อื
ถ้าในกลุ่มนี้ในคอลัมน์แรกเนี่ยครับก็คือสามารถจะใช้เครื่องฟอกเลือดเครื่องไตเทียมปกติทำงานได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นกลุ่มยาที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกยา NSAID พวกไอบูโปรเฟนหรือว่าตัวของ ยาแม้กระทั่งยาแก้อักเสบของตัวสุนัขเองเนี่ยครับบางทีก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเช่นพวกตัวของตัวจับที่เป็นคาร์บอนนะครับตัวนี้สามารถจะต่อเสริมเข้าไปในตัวกรองเลือดได้เพื่อที่จะให้เขาจับตัวกับสารพิษออกจากร่างกายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะช่วยใน ความผิดปกติของ จากสารพิษนะครับที่เกิดขึ้นกับสุนัขและแมวได้ครับ
ค่ะทีนี้ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันนะคะว่าแล้วอะไรนะคะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการไตวายอย่างเฉียบพลันในน้องหมาน้องแมวอะค่ะว่า
ทั่วไปเนี่ยมันก็มีได้หลายสาเหตุเนาะ ว่า
เกิดจาก
ทั้งเรื่องของการใช้
ธรรมชาติของสัตว์ประเภทนี้ไหมนะคะหรือว่ามันมีตัวแปรอื่นๆค่ะที่ทำให้เกิดการไตวายอย่างเฉียบพลันน่ะค่ะ
ยาที่มันมี ผลข้างเคียงหรือว่า ทีนี้ เรื่องของไตจริงๆถ้าไตวายโดยทั่วไปเนี่ยมันก็มีได้หลายสาเหตุเนาะว่า
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการใช้ ยาที่มันมีผลข้างเคียงหรือว่ายาที่มีผลกับไตทำให้ไตวายนะครับนี้
ค่ะ
รวมถึงสาเหตุหลายๆอย่างทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นปริมาณน้อยๆเนี่ยมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ในบางครั้งเนี่ยเราจะเจอว่ามันเป็นปุ๊บปั๊บมากนะครับทีนี้ จากที่มีการศึกษาวิจัยนะครับก็พบว่ามีแค่3ใน4ของเคสที่รายงานเนี่ยที่สามารถจะ บอกได้ว่าเขามีกระบวนการอะไรที่ทำให้เกิดไตวายแต่เกือบ 1ใน4ที่เราไม่ทราบเลยว่าเกิดจากอะไร
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะมีเรื่องของขาดเลือดไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เขามี
ค่ะ
บาดเจ็บบาดแผลเนาะหรือทำจริงๆก็คือการที่เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะครับก็จะ
ค่ะ
ทำให้ไตมีความเสียหายได้ เวลาที่เขาเป็น
อืม
ออกกำลังกายหนักๆหรือว่าพาไปวิ่งหนักๆอันนี้ก็จะคล้ายๆกับคนที่ไปวิ่งมาราธอนนะครับที่มีการเสียน้ำเยอะพวกนี้ไตก็จะเสียหายได้
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เป็นสโตรกที่ทิ้งน้องหมาน้องแมวไว้ในรถที่ร้อนๆเนี่ยครับก็จะมีพวกนี้ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่อง
อืม
การติดเชื้อนะครับก็อย่างเช่นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูนะครับอันนี้ก็คือตัวเชื้อไปทำลายไต
ค่ะ
โดยตรงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของสารพิษที่เราเจอก็อย่างเช่นพวก
ค่ะ
จากอาหารเนาะอย่างเราก็บางทีบางท่านอาจจะทราบว่าองุ่นเองเนี่ยก็จะ
อืม
ทำลายไตได้เหมือนกัน ทีนี้
ค่ะ
เขาก็มีรายงานนะครับว่าในสุนัข ในต่อน้ำหนักตัว1กิโลเนี่ย3ถึงองุ่น 3-4 ลูกก็สามารถจะทำลายไตได้ นะครับ
อืมค่ะ
ในต่างประเทศได้บ่อยอันหนึ่งก็คือน้ำยาหล่อเย็นนะครับจะเป็นสารเคมีที่เรียกว่าเอทิลีนไกลคอลตัวนี้ก็ทำลายไต
ค่ะ
นะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าอากาศร้อนเนาะไอตัวสารหล่อเย็นเราไม่ค่อยได้ใช้กัน ก็เคสนี้ก็อาจจะน้อยไปครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะคือสารจากองุ่นคือองุ่นสดองุ่นสดๆเนี่ยนะคะที่ให้เขากินไปก่อให้เกิดเป็น อาการไตวายโดยเฉียบพลันไม่ใช่เป็นแบบว่าองุ่นที่แบบแปรรูปตากแห้งเป็นลักษณะเป็นลูกเกดแล้วอะไรแบบนี้อะค่ะ
อันนี้นี่รวมทั้งทุกแบบเลยครับที่เป็นองุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่นสดลูกเกดหรือว่าเป็นขนมปังลูกเกดนะครับหรือจะเป็นแยมองุ่นอันนี้นี่ก็ถ้าเขากินก็มีโอกาส
อืม ค่ะ
เกิดปัญหาได้นะครับ
อืม
เขาก็มีรายงานว่าจริงๆแล้วในส่วนขององุ่นเนี่ยครับมันเป็นองค์ประกอบที่เป็นกรดผลไม้เนาะชื่อกรดทาทาครับกรดทาทาริก
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปทำลายไตโดยตรงนะครับ
อืม
ตัวนี้เราก็จะเจอได้ ใน ผลไม้ชนิดอื่นด้วยเช่นมะขามนะครับมะขามก็จะมี
อา ทาๆเหมือนกัน
ความเข้มข้นค่อนข้างสูงด้วยทั้งในลักษณะของมะขามสด มะขามที่เป็นมะขามเปียกเนาะ
ค่ะ
นะครับ รวมถึงล่าสุดช่วงปีที่ผ่านมาก็จะมีรายงานว่าเป็นผลผลิตภัณฑ์ที่ถูก
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น by product จากกระบวนการผลิตไวน์นะครับที่เขาสกัดแยกออกมา
ค่ะ
จากไวน์ที่ทำมาจากองุ่นครับก็จะเป็น cream of tartar
อื ม
เกลือ tartrate เนี่ย ตัวนี้ก็ทำให้ ไตวายได้นะครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของอาจจะแบบให้พวกขนมปังมีไส้ลูกเกดหรือว่าเป็นแยมอะไรพวกนี้มีรสหวานคือให้อาจจะด้วยความไม่รู้หรือเปล่าคะเลยทำให้สัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยมีอาการที่มันค่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆความรู้ทางด้านนี้เรื่องของกระบวนการ การพยาธิกำเนิดของตัวพวกนี้มันก็ยังไม่ได้เข้าใจชัดเจนแต่ว่าเราดูจาก สถิติแล้วดูจาก รายงานเนาะรายงานสัตว์ป่วยที่มีการรายงานว่ากินอันนี้เข้าไปแล้วทำให้ไตวายมีโครงสร้างไตเสียไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอาจารย์เจอกรณีแบบนี้เยอะไหมคะที่น้องหมาน้องแมวมาเรื่องของไตวายหรือว่าต้องมารับการฟอกไตอะค่ะ
คือใน ในกรณีที่เป็นไตโรคไตนะครับที่เป็นแบบเรื้อรังเนี่ยเราจะเจอมีเคสอยู่ทุกวันเลยนะครับแล้วรวมถึง
ค่ะ โอ้โฮ
โรคไตเฉียบพลันที่เกิดจากภาวะอื่นเช่นขาดเลือดหรือว่าเป็นภาวะแห้งน้ำแบบรุนแรงเนาะทีนี้อาการโดยทั่วไปนะครับที่เราจะเจอ
ค่ะ
เขาจะมีแบบอ่อนแรงไม่กินอาหารอาเจียน
อืม
มีท้องเสียแล้วก็มีปัสสาวะมากดื่มน้ำมาก ตัวที่จะเป็นสังเกตคือเขาอาเจียนกับปัสสาวะมาก
ค่ะ
อันนี้จะทำให้ยิ่งเขาภาวะแห้งน้ำแล้วก็เลือดไปเลี้ยงไตก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ
ค่ะ อืม อืม
มีรายงานว่าถ้าเกิดว่ามีอาการอื่น อย่างเช่นอาการท้องเสียนะครับ ร่วมด้วยเนี่ยโอกาสเสียชีวิตมากกว่าในสุนัขที่ไม่มีอาการท้องเสียเนื่องจากว่าเขาก็จะมีภาวะที่ขาดน้ำมากกว่าปกตินั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นี้ในส่วนที่
ก็จะคล้ายๆคนเลยนะคะอาจารย์คล้ายๆคนเลยนะคะเวลาที่สูญเสียแบบพวกเหงื่อพวกอะไรแบบนี้นะคะทำให้ร่างกายก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปเลย
ใช่ครับใช่ตรงนี้ก็เป็นทำให้เกิดภาวะช็อกได้
ค่ะ
แล้วก็ตัว
อืม
แต่ถ้าถามว่าในปัจจุบันที่จะเป็นเรื่องของฟอกไต จากการไตวายเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าตอบสนองต่อการรักษา
ค่ะ
นะครับถ้าเขาตอบสนองต่อการรักษาทางอายุรกรรมโดยปกติที่เราให้สารน้ำมากเพิ่มเข้าไปหรือการรักษาที่ต้นตออย่างเช่นเขามีการติดเชื้อเราให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าตอบสนองดีก็จะไม่ค่อย ต้องเข้ามาฟอกไต
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้เรื่องของการ ในการรักษานะคะทั้งการฟอกไตนะคะการใช้อุปกรณ์เรื่องของไตเทียมล้างไตผ่านช่องท้องคือ สามารถที่จะรักษาจนเขาหายดีได้จะไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้วอย่างงี้หรือเปล่าคะ
คือในกรณีที่เป็นไตวายเฉียบพลันนะครับบางทีเราต้อง
ค่ะ
พยายามหาสาเหตุให้ได้ ว่า
อืม
อะไรเป็นตัวหลักที่ทำให้เขามีอาการไตวาย นะครับ
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดอย่างตะกี้ที่เรียนไปก็คือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของอาเจียน นำมาก่อน
อืม
ถ้านำมาเสร็จแล้วก็
ค่ะ
มีภาวะแห้งน้ำหรือว่ามีการขาดน้ำอย่างรุนแรงเราก็เติมน้ำสารน้ำให้เขา นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อเราให้ยาฆ่าเชื้อ นะครับตรงนี้ก็จะ
อืม
ช่วยคือในระหว่างที่เราฟอกไตเนี่ยเราช่วยแบ่งเบาภาระของไตแล้วก็ลดของเสียที่จะทำให้มีปัญหา
ค่ะ
แทรกซ้อนอื่นๆเราก็แต่ว่าเรื่องของกระบวนการรักษาเนี่ยเราก็ต้องทำควบคู่กันไปครับว่า
อืม
เราหาสาเหตุเจอเราจัดการกับสาเหตุนั้นแล้ว
ค่ะ
การพอฟอกไตไปเนี่ยคือการฟอกไตก็คือจะลดของเสียที่มันคั่งลงมานะครับแต่นี้การที่ถ้าไตยังไม่ทำงานเนี่ยของเสียมันก็สามารถจะกลับมาสูงเหมือนเดิมได้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถรักษาสาเหตุมันได้เนี่ยหรือมีอาการแทรกซ้อนที่ทำให้ไตฟื้นตัวได้ช้าลงหรือว่าไม่ฟื้นตัวเลยเนี่ยอันเนี้ยก็จะ
ค่ะ
มีปัญหาละว่า เราต่อให้เราฟอกไตฟอกเลือดไปทุกสัปดาห์เนี่ย ก็จะไม่สามารถจะให้เขาเหมือนว่าอยู่ดำรงชีวิตได้โดย
ค่ะ
ดำรงชีวิตได้โดยแบบว่าไม่ต้องฟอกนะครับ
อืม
ก็จะตอนนี้ก็จะเป็นปัญหาแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างมีสารจากสารพิษ
อืม
เนาะ
ค่ะ
เราขจัดสารพิษออกไปแล้ว ไตฟื้นตัวแล้วอันเนี้ยก็คือกลับมาหายเหมือนไม่มีปัญหาของ ภาวะไตวาย ครับ
ค่ะ ก็กลับมา เหมือนเดิมได้ใช้ชีวิตปกติได้ทีนี้ในการดูแลหลังจากที่เข้ารับการรักษาด้วยการฟอกไตแล้วค่ะอาจารย์คะว่า น้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะว่าเขาจะมีเหมือนเดิมการวิ่งการใช้ชีวิตการเดินอะไรเหมือนปกติไหมคะหรือว่าต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมคะ
อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าการดูแลหรือว่าการ โอกาสการหายของสัตว์เลี้ยงที่ว่าจะ หายจากไตวายหรือว่ามีอาการ ไตวายกลับมาหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยว่าความรุนแรงของโรคนะครับว่าเขารุนแรงแค่ไหนอันที่สองคือ
ค่ะ
เขาทิ้งร่องรอยไว้ที่ไตแบบ รุนแรงแค่ไหนถ้าเกิดว่าไม่ได้คือไตเขาสามารถฟื้นตัวกลับมาใกล้ใกล้เดิมอ่ะ เราก็จะมีโอกาสที่จะเห็นว่าไตการทำงานของไตเขาดีแทบจะไม่เห็นว่าเขามีอาการเลย
ค่ะ
ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับเวลาที่เขามีภาวะไตวายเฉียบพลัน การดูแลหลังจากที่เขาหายเนี่ยครับเราก็จะดูเหมือน
ค่ะ
ดูแลเหมือนเขาเป็นคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะที่1ระยะที่1โรคไตเรื้อรังเนี่ยครับเราแบ่งเป็น4ระยะระยะที่1 คือทุกอย่างจะเหมือนปกติหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าเขามีร่องรอยความเสียหายที่ไตเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เขาไปเจอสารพิษเดิมๆที่ทำให้เขามีปัญหานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆมีการหยอดยาป้องกันเห็บหมัด
อืม
แล้วก็ไม่พาเขาไปอยู่ในที่เสี่ยงที่ร้อนจัดหรือว่าพาเขาไปออกกำลังกายแบบรุนแรงอะไร
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเขาสามารถที่กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ทางเจ้าของก็ต้องระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะคือการออกกำลังการวิ่งอะไรของเขาก็ยังทำได้ปกติวิ่งสี่ขาอะไรได้เหมือนเดิมเลยหลังจากรับการรักษา
ออกกำลังกายก็อาจจะต้องให้เป็นแบบเบาๆครับเราคงไม่พาไปแบบไปวิ่ง
<chuckles>
ตามมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเหนื่อยอะไรมากแล้วก็ร้อน
<chuckles> ค่ะ
จากรูปนี้นะครับรูปนี้จะเป็นรูปภาพของสุนัขที่เขามีปัญหาเรื่องไตวายเฉียบพลัน
ค่ะ อ๋อ
ที่ ทำการฟอกเลือดนะครับของเขา
ค่ะ
ก็คือไม่ได้วางยาเขาก็นอนหลับอยู่บนโต๊ะที่ก็ยังแบบ
อืม
สงบดีนะครับก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่า ไม่ยอมหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็ให้ความร่วมมือค่อนข้างดี
เนาะคงจะไม่มีแรงด้วยมั้งคะนอนนิ่งเลยนะคะ
ครับ อันนี้ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือว่าเราทำประมาณ 4-6 ชั่วโมงเขาก็บางทีเขาก็หลับ นะครับ
ค่ะ
ในระหว่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านที่เป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวนะคะถ้าหากว่ามีอาการที่ อาจารย์ได้เล่าให้เราฟังแล้วนะคะว่าอ่อนแรงไม่กินอาหารอาเจียนท้องเสียนะคะก็อาจจะต้องสันนิษฐานแล้วก็พามาพบสัตวแพทย์นะคะอันนี้ตามคลินิกก็สามารถที่จะดูแลรักษาตรงนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้าเป็น แต่ละคลินิกที่ใกล้บ้านเนี่ยสามารถจะดูอาการเบื้องต้นได้ครับ
ค่ะ
ดูแล
อ๋อ
ในการบำบัดเบื้องต้นได้แต่ถ้าเกิดว่า จำเป็นต้องฟอกเลือดหรือว่าทำเรื่องของล้าง ต้องไปที่คลินิกที่ใหญ่ขึ้นหรือโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลของรัฐบาล ที่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยใหม่ที่เกษตรศาสตร์นะครับก็จะมี
ค่ะ
บริการ
ค่ะ นะคะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะแล้วก็มาพบกับรายการสัตวแพทย์อาสากับจสร้อยนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100